สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอีกรอบนึงนะครับผม พอดีเห็นมี Garena Lucky Box นะครับแลกเชลนะครับ เพื่อจะแลกของนะครับ แล้วผมก็ได้ของดีมา ก็เลยคิดว่า ถ้าอัดคลิปแล้วได้ตำนานได้อะไรเงี้ยได้เป็นพันพันล้านอะไรเงี้ย ทุกคนจะอิจฉาไง ผมก็เลยโอเค
Now bad boy, are you ready for the bass?
ไป
My D J, yo, get on the case.
เราไปเริ่มกันเลยนะครับโอ้ยได้ได้แต่ของดีนะครับรอบนี้ ไปครับ ดับเบิลยู แอล World Legend นะครับปึ๊บ
Down, who's in the mic with the wickedest sound?
โพโดสกี้ มา
Wickedest sound.
อะไรวะทำไมมันไม่ได้เลยวะเนี่ย ไปครับ ไปเรื่อยๆ อันนี้ มุลเลอร์ ทีเด็ดมาอยู่ที่ตรงนี้นะครับ จัดไปสองใบเอาเว้ย ตื่นเต้นเว้ย ไปฮึบ <laughs> อะไรวะเนี่ย ไปฮึบเฮ้ย โอ้ที่มึง top ห้าสิบอ่ะเนี่ย ตายแล้ว top สามสิบนะครับ บวกห้ามา บวกห้ามา โอ้โห แม่งยังหยาบเลย <laughs> โอ้โห
Now bad boy, are you ready for the bass?
อะไรวะเนี่ย
My D J, yo, get on the case.
ไม่ได้อะไรเลยนะครับ โอ้โห เป็นไปได้ไงวะเนี่ย กู
Get hyper.
โอ้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ